ษาศีลให้ดี การที่เรารักษาศีลได้ดีนะเกิดกุศลนะ มันยิ่งกว่าบุญอีกสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง รักษาศีลจะกลายเป็นกุศลได้ต้องรักษาด้วยสติด้วยปัญญาไม่ใช่ถือศีลงมงาย ถือศีลงมงายใช้ไม่ได้ คิดว่าเราถือศีลแล้วเราจะถูกลอตเตอรี่เราจะเฮง ไม่ได้เรื่อง เราถือศีลเพื่อจะเอาไว้เป็นเครื่องมือ ต่อสู้กิเลสอย่างหยาบ เวลากิเลสที่รุนแรงเกิดขึ้น เราไม่รู้จะสู้ยังไงเราก็สู้ด้วยศีล โกรธคนอื่นเต็มที่แล้วอยากฆ่าเต็มที่แล้วจะไปดูจิตว่ากำลังโกรธอะไรเงี้ยดูไม่ได้อะนะสติแตกไปหมดแล้ว มีศีล เป็นปราการสุดท้ายเลยที่กั้นเราไม่ให้ทำชั่ว เมื่อเราพัฒนาต่อไปนะงานต่อไปที่เราต้องทำคือเรื่องของสมาธิ ถ้าเราถือศีลได้ดี ต่อเนื่องยาวนานสักช่วงหนึ่งนะ การทำสมาธิจะไม่ใช่เรื่องยาก แค่เรานึกถึงว่าเราได้รักษาศีลมาอย่างดีแล้ว ใจเราก็มีปีติ ก่อนปีติมีศัพท์อยู่คำนะ คำว่าปราโมทย์ ปราโมทย์นะเป็นจุดตั้งต้นเลย เราได้ยินได้ฟังธรรมะอันนี้เราก็ชื่นชมยินดีนะ มีความยินดีเบิกบานใจ อย่างบางทีบางคนฟังที่หลวงพ่อเทศน์นะ แล้วจิตใจมีความยินดีเบิกบานขึ้นมาอันนั้นมีปราโมทย์นะ เมื่อมีปราโมทย์แล้วปีติมันจะเกิด มีปีติแล้วก็มีความสุข แล้วก็จะมีความเป็นหนึ่งนะจิตใจมีความสุขเนี่ย จิตใจก็ไม่หิวอารมณ์โน้นอารมณ์นี้ จิตใจอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราแล้วมีความสุขแล้วมันก็อยู่ไม่หนีเที่ยว สมาธิมันเกิดนะ แต่ถ้าเราไม่มีความยินดีพอใจ ที่จะปฏิบัติ ฝืนใจปฏิบัตินะ ยังไม่สงบง่าย เพราะไม่มีปราโมทย์ วันนี้โฆษณาชื่อซะหน่อย